โอเคฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MyKYU และช่อง SuperQ เช่นเคยครับผมและวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft กับซีรีส์ Minecraft One Piece ครับผม โอเคฮะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuperQ ฮะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับ Minecraft One Piece ฮะก็ตามที่เปิดคลิปเลยนะฮะก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft One Piece ที่ห่างหายกันไปนานนะฮะเออก็กลับมาในรอบหลายเดือนนะฮะเออก็ตอนนี้เราก็กลับมากับ Minecraft Minecraft ไม่ Minecraft One Piece นะฮะก็ตอนนี้เราก็อยู่กับหมู่บ้านเดิมๆนะฮะจากก่อน part ที่แล้วนู่นเลยนะฮะที่เราแบบเออเขาเรียกว่าอะไรปล่อยร้างไปนานเลยนะฮะซีรีส์นี้ก็ <laughs> ไม่ได้มาเล่นนานเลยนะฮะซีรีส์นี้ก็ตอนนี้ก็ทำการคือจะบอกก่อนว่าผมได้ทำการเปลี่ยน mod ใหม่นะฮะก่อนแรกก่อนหน้านี้ผมเล่นเป็น mod อ่าไมไมอะไรนะไมไมโนมิใช่ไหมอันนั้นเป็น mod เก่าที่ผมเคยเล่นนะฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วเป็น mod อ่าไมทักอย่างนะฮะจะไม่ได้ละ <laughs> เป็น mod อ่าพรามพรามพรามพีทครับผมนะเออเป็น mod mod พรามพีทนะฮะเป็น mod เป็น mod มาใหม่แล้วก็มีลูกเล่นอะไรมากขึ้นนะฮะก็อย่างดูจากนี่ผม skin ผม <laughs> คือ skin ผมมีหูกระต่าย ดู <laughs> น่ารักจัดเลยทุกคนดูดิอันนี้คือบอกกันว่ามันผมเป็นเผ่ามิงนะฮะเดี๋ยวกดตรงตัวไหนนะตัว M ป่ะนี่ฮะตัว M นี่ฮะมันจะบอกว่าผมเป็นเผ่ามิงนะฮะไม่มีผลปีศาจไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรเลยนะฮะก็เป็นโจรสลัดกากๆนะฮะเออ <laughs> เป็นเผ่ามิงนะฮะอันนี้น่าจะเซตค่าจาก mod mod เก่าแหละนะฮะเป็นเผ่ามิงก็มีหูกระต่ายขึ้นมา <laughs> คนน่ารักอะหูกระต่ายแล้วคือไม่ใช่อะไรคือไอ้ mod อันเนี้ยอุ๊ยอะไรทหารเรือปะนะเดี๋ยว อุ๊ยทหารเรือทุกคน เดี๋ยวเอ้ยเอาหายไปไหนแล้วนะ <laughs> คือจะบอกก่อนว่าไอ้ mod นี้เนี่ยคือมันแตกต่างจาก mod เก่าก็คือเผ่ามิงเนี่ยมันมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เออความสามารถใหม่ครับผมก็คือความสามารถในการวิ่งไวฮะนี่ก็คือวิ่งไวไม่จำกัดเลยนะทุกคนดูเนี่ยคือมันวิ่งไวแบบ ดูดิ มันวิ่งไวปกติกว่าปกติเลยนะฮะแล้วก็ตอนตอนตอนกลางคืนมันก็สามารถมี night vision ด้วยนะฮะเดี๋ยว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 เราตอนทุย ก็เดี๋ยวเราตอนกลางคืนนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยบากี้ เฮ้ยทุกคนเราเจอบากี้ อุ้ยแล้วก็มีเอ่อเจ้าทะเลด้วยนะฮะอุ้ยโคตรเจ๋งอะ mod นี้อะโอ้ มีบากี้ด้วยนะฮะ mod เก่าเราไม่เคยเจอนะฮะไอ้พวกบากี้พวกโจรสลัดพวกนี้นะฮะเราเจอแต่เจอแต่ทหารเรือเจอแต่พวกโจรนะฮะถ้า mod เก่านะเฮ้ยอันนั้นอะไรอะเฮ้ย ฮิปโปโปตัสอะไรวะน่ะเออเออเออเฮ้ยอะไรเนี่ยมาดิมาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามามีดาบนะมีดาบนะอุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ย โอ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บจริงเดี๋ยวทำไมทหารเรือมันอยู่ข้างบ้านผมอ่ะไม่ใช่แล้วมาดิ เข้ามาดิเข้ามาดิ ไม่ไม่ตีเราเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีนี่หว่าโอ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ยได้เงินมาด้วยอ่ะโอ้ยเจ๋งเดี๋ยวนะเงินเหรอ แสดงว่าตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่อ่ะเงินเงินมันดูตรงไหนนะเงินนี่ไงผมมีเงินหนึ่งบาท จนจัดนะฮะ แล้วก็นี่ครับผมมีการอัพ status ด้วยนะฮะ ตรงนี้เลยตรงตัว เอ็ม นี่นะฮะ กดยากเหลือเกิน มีมีอัพผลปีศาจ อัพเลือดนะฮะ อันนี้อัพอะไร อัพความเร็วเหรอ แล้วก็อัพพลังครับผม อัพดาบ แล้วก็อัพอะไรอะธนูเหรอ หรือปืนอะไร น่า น่าจะปืนนะฮะ เป็นการอัพ แต่ตอนนี้ผมมีอะไรอะ X X p e r i s อะไรสักอย่างนะฮะ เป็น เป็นค่านี้นะฮะ มีอยู่ประมาณสิบสองใช่ไหม หรือว่าร้อย น่าจะสิบสองนะฮะ อัพให้กับ อ่า อัพเลือดกันก่อนเลยไหม อัพเลือดก่อน อัพ อัพไม่ได้เหรอ หรือว่ายังไงอะ ผมไม่สามารถอัพ อัพอะไรเดอัพอะไรได้เลยนะฮะ ตอนนี้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เป็น pirate นะฮะ ตอนนี้เป็นโจรสลัด เป็น pirate อัพไม่ได้เลยนะฮะ ตอนนี้ ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน เออ แล้วก็ตอนนี้ผม ในการที่เรามาเล่น Minecraft One Piece ในครั้งนี้นะครับผมมีภารกิจอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวภารกิจคลิปแรกคลิปเนี้ย เราจะไปทำการตามหาผลปีศาจกันเลยดีกว่า แต่ก่อนไปตามหาผลปีศาจผมว่าผมต้องแบบขุดชุดชุดตอนนี้ผมแบบไม่พร้อมมาตอนเนี้ย ดูดิแบบเป็นไก่กาเลเวลหนึ่งเลยนะฮะโจรสลัดแล้วก็ตอนนี้ผมได้อะไรมาเนี่ย เป็นของเริ่มต้นนะฮะที่เกมให้มาเป็นอะไรอะโค้ชเหรอเป็นชุดเหรอใส่เข้าไป เป็นเฮ้ยเป็นสร้อย เป็นสร้อยคอครับโอ้โคตรเท่แล้วเป็น เอ้ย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 อะไรอะไรอะไรมาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามา เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะโอ้โหเจ็บมันเจ็บจังวะแล้วเหมือนว่าอะไรนะซีรีส์อะไรคลิปที่คลิปที่แล้วใช่ไหมคลิปที่ผ่านมานู่นใช่ไหมเราไปทำการสำรวจแล้วก็เอาไปตายมาใช่ไหมจำจำไม่ได้ละเดี๋ยวนะตอนนี้ผมมีเหล็กอยู่แล้วก็มี pickaxe เพชรใช่ไหมแต่ว่าไปของก็ฟูเหมือนกันนะฮะเออของเก่าเดี๋ยว craft ชุดเกราะก่อนเลยแล้วกันใส่เข้าไปฮะใส่อ๋อใส่ไม่ได้เหรออ๋อมันใส่สร้อยคออยู่สร้อยคอมันเพิ่มเท่าไหร่อ่ะสี่ armor อันนี้เพิ่มอะไรหก armor อันนี้เพิ่มอะไรอ่ะ knockback ด้วยนะฮะอุ้ยตีสะท้อนกลับด้วยนะฮะอันนี้ใช้ก่อนเอาใช้ก่อนแล้วกันนะฮะเอาเท้าใส่เข้าไปกางเกงใส่เข้าไปฮะแล้วก็หมวกนี่ ชุดอะไรวะเนี่ยโอเคไปพร้อมพร้อมรบแล้วนะฮะเฮ้ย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 โอ้ my god อะไรวะน่ะทหารเรือเหรอไม่ใช่อ่ะเป็นโอ้โหแล้วแบบไม่ใช่เดี๋ยวแล้วมันมาตีกันหน้าบ้านเนี่ยนะมันได้เหรออันนั้นอะไรมันสู้กับใครอยู่น่ะบาร์กี้กำลังสู้กับหมีอยู่นะฮะเดี๋ยวนะไม่เข้าไปยุ่งกับมันดีไหมมันติดบั๊กด้วยเดี๋ยวน่ากลัวว่ะเดี๋ยวนะวิธีการที่เราจะสู้กับเอ่อพวกเก่งๆนะฮะเราต้องเราต้องใช้เรือครับผมใช้เรือในการต่อสู้นะฮะแต่ไม้ผมไม่มีเลยอะไม้โอ้โหมันจนจังวะไม่มีไม้เลยนะไปตัดไม้ก่อนในการที่เราจะสู้กับพวกทหารเรือหรือว่าพวกที่มันเก่งๆนะฮะเราต้องใช้เรือในการต่อสู้ครับผมให้มันขี่เรือนึงแล้วมันไปไหนล่ะฮัลโหลอันนี้เป็นโกเลมตกใจหมดอุ้ยนั่นไงเฮ้ยมันเห็นมันมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วไปไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วกับกับโอ้โหมันอุ้ยอุ้ยอ้าย มันตีไกลด้วยเหรอ อะไรวะหน้าตัวอะไรผมจำจำชื่อไม่ได้แล้วว่าลืมไปละ ไปคราฟเรือก่อนโอ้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 ใจเย็นเพ่ใจเย็นเพ่เพ่ก็โหดเกินไปแล้วพี่โอ้โหนึง มันตัวอะไรอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ซีพีนายด้วยนะ เป็นโจรสลัดแน่ๆอ่ะจำจำไม่ได้แล้วตัวอะไรอ่ะ โอเคแต่ผม รู้สึกว่าอยากอยากไฟกับบาร์กี้ว่ะนะบาร์กี้ไปไหนแล้วบาร์กี้ บาร์กี้ไปบาร์กี้ไปแล้วเหรอ อ๋อบาร์กี้ไปแล้วฮะตอนนี้บาร์กี้ไม่อยู่แล้วบาร์กี้หายไปแล้วโอเคเดี๋ยวนะ การที่เราตอนนี้ภารกิจของผมเนี่ยก็คือการตามหาอันนั้นใช่ไหมตามหาผลปีศาจซึ่งวิธีการที่เราจะหาตามหาผลปีศาจได้เนี่ยคือเราต้องไปหาสิ่งก่อสร้างแถวนี้ใช่ไหม จะมีไหมในสิ่งก่อสร้างแถวนี้แต่ว่าเดี๋ยวนะมัน <laughs> โอ้โหป่าไม่ยุ่งแล้วกันไปดีกว่าอุ้ยอะไรทหารเรือ อะไรจอมพลเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ พลโทพลเอกมานี่สิ เป็นจอมพลเหรอ นี่เอาเอาตัวเล็กก่อนแล้วกันเอาตัวเล็กก่อนแล้วกันอุ้ยอะไรมันอุ้ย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 โอ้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  อะไรอะอะไรอะ เฮ้ยใครยิงอะไรอะ มันยิงอ๋อมันยิงปืนเหรอ เฮ้ยเอ้ยเล่นปืนเหรอเล่นปืนเหรอโห อันตรายมานี่ดิ มานี่ดิ มานี่มานี่มานี่ ไม่ตาเยิ้มจังวะ ทำไมทำไมพลทหารตาเยิ้มจังอะ มานี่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  มานี่มานี่ มานี่ เฮ้ยตีไม่โดนปึ๊บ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 อุ้ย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 โซ่โซ่โซ่โอ้โหโอ้โหอะไรวะน่า อันนี้ขี่เรือมาดิเขานั่งเรือมานั่งเรือสวยงามครับผม มานี่มานี่เรียบร้อยได้อะไรมาหุ้ยได้ของมาด้วย อะไรอ่ะเป็น เป็นมาลินอะไรสักอย่างนะฮะเป็นชุดเหรอ ไม่ใช่ชุดเป็นกางเกงเป็นหมวกเหรอโอ้ยเฮ้ยอะไรอะไรตี อะไรตีวะ ไอหมีไอ้นี่ไงทุกคนตอนนี้คือตอนกลางคืนแล้วนะฮะแล้วทุกคนสังเกตเห็นไหมมันบวกมันเพิ่ม status ให้ด้วยนะฮะเป็น night vision แล้วก็เพิ่มจัมนะฮะในการกระโดดสูงอุ้ย อุ้ยอาบิด้า ทุกคนเราเจออาบิด้าฮะมันคืออะไรก่อนอันนี้เดี๋ยวนะมันจะเป็นกางเกงปะไม่ใช่กางเกงเป็นหมวกเหรอใส่ไม่ได้ฮะมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะอ๋อเป็นหอยทากสื่อสาร What is that เดี๋ยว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 เข้ามา อ้าวจังเลยโว้ย โว้ย มันอยู่ยากจังมาโลกใบนี้เนี่ย โอ้ เฮ้ย เอ้ยอ๋อมันวางงี้เหรอ ทุบทุบออกได้ไหมทุบออกได้ด้วยฮะ เอาไว้ตรงไหนดีหอยทากสื่อสารนี่ <laughs> น่ารักอะหอยทากสื่อสารเป็นของมารินนะฮะเป็นแล้วผมจะสู้กับไอ้นี่ยังไง โอ้ยเยยเยยมีเงินด้วยอะถุงถุงเงิน โอ้ได้เงินมาด้วยนะฮะโอเคทุกคนว่าผมจะไหวกับไอ้นี่ไหม ถ้าถ้าผมฆ่ามาได้นี่ผมจะได้ของฟรีเลยนะฮะของดีแน่ๆผมว่า มาดิ นั่งเรือมาดิ มานั่งเรือดิมานั่งเรือมานั่งเรือ มาเดี๋ยวมาดิเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาตัวนั้นดิเอาเอาทหารเรือง่อยๆดิจะมาทำไมทหารเรือง่อยๆอ่ะไม่เอาไอ้ไอ้ตัวนี้โอ้โหโว้โว้โอ้โหสองอุ้ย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 ซอมบี้ก็มาโอเคนั่งเรือไปซ้ำเดี๋ยวขอขออ่านนี่ก่อนจัดการนี่อุ้ยโอ้โหกองใหญ่อะไรมาโอ้โหเดี๋ยวโอ้โอ้มันวุ่นวายดีแท้มันวุ่นวายเหลือเกินโอ้ my god มันจะวุ่นวายเกินไปแล้วนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรนักหนาวะฮะอะไรนักหนาวะขอของไม่แล้วมาดิมาดิมาดิได้อะไรมาเป็นไอผ้าปิดตาใส่ไปดิเพิ่มไม่เพิ่มอะไรเลยเป็นแค่ costume แอปเปิลพยุงชีวิตอันนี้อะไรเป็นกล่องอะไรอะ golden อะไรที่อย่างนะฮะวางดิเปิดได้ไหมเอ้ยเปิดได้เอ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นเป็นอะไรอะเป็นดาบเหรออุ้ยโอ้ว้าวมาดิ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 เดี๋ยวนะมันเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย attack หกเหรออันนี้ก็ attack หกเหมือนกันนะฮะเอ้าก็เท่ากับเท่ากันเลยนี่หว่าตัวอะไรอะอุ้ยปืนเหรออุ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ครับปืนใหญ่ครับเอาไปยิงไอ้นั่นเอาเอาเดี๋ยวเอาไปยิงไอ้นั่นอุ้ยโอ้โหมีกระสุนด้วยนะฮะนี่อะไร rocket rocket ใส่กระสุนใช่ไหมอุ้ยอ้อเอาหายเอา rocket หายยิงไม่ได้แล้วฮะ rocket ไม่มีแล้วไม่ได้ทหารเรือมันเยอะจังอะมาดิไม่ใช่ไม่ใช่ทหารเรือนี่หว่ามันเป็นแค่สลัดโง่ๆนี่มาดิไม่ลำบากว่ะอุ้ยมันตีเรามันตีเราไกลจังอะโอ้ยมันมาแล้วมาดิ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 โอ้ยอันตรายเกินไปแล้วเข้าใจไหมเฮ้ยซอมบี้ก็เข้ามาอะไรวะเนี่ยไม่ชอบเลยมาโดดสูงอะไม่ชอบอะผมตี critical ไม่ได้มันตีไม่ยากเข้าใจไหมอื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 มตายไปจ้าโอเคแล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าไอ้ไอ้ตัวนั้นยังอยู่ไหมยังอยู่นะฮะโอเคผมผมจะผมจะไปไฟกับมันนะฮะแต่แต่ก็เอิญนอนมันนอนมันนอนก่อนได้ไหมเนี่ยมันใหม่แล้วซอมบี้มาดิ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 เข้ามาโอ้โหแล้วลูกซอมบี้ก็มาโอ้ยโอ้โหอาบิด้าก็มาอือหือเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะมีหมาด้วยเหรอโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนั่นไปไหนละนี่ไงมาเลยมานี่เอือทุกคนผมโอเคนอนก่อนนอนก่อนโอ้ยมาดิระเบิดไปซาตุ้มตามตุ้มตามเลยครับไหนตัวนั้นอยู่ไหนไปฆ่านั่นก่อนนะฮะผมไม่ไหวแล้วไอ้ตัวเนี้ยอยากอยากอยากฆ่ามันมากเลยเอาได้อย่าอย่าเพิ่งมายุ่งอย่าเพิ่งมายุ่งนะไอ้บิด้ามานี่ดิมานี่ดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอุ้ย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 เฮ้ยอะไรวะน่ะเมื่อกี้เมื่อกี้คืออะไรมันผลปีศาจเหรอไม่ใช่อันนั้นมันเป็นพวกของอะไรนะมิดมิสเตอร์ทรีเหรอมิสเป็นพวกของมิสเตอร์ทรีนะฮะใช่ปะระเบิดตู้มโอเคสวยงามอันนี้อะไรอะไรใครอะไรใครมันยิงอะไรนักหนาวะ เฮ้ยอันนี้มันยิงเหรอขยันยิงจังเลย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  โอ้โหแล้ว แล้วคือแบบชาวบ้านก็ไม่ทุกร้อนทุกหนาวเลยเนาะ ชิวๆแล้วเกิน ตีตีไม่ได้เหรอ เอาก็ตีได้นี่หว่า เจ้าขวานทุบนะฮะนี่นี่ นี่โอ้ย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 ไอ้เจ็บอย่ามายุ่ง อ๋อทุกคนด่ามันตีไม่เข้าเหรอโอเคต้องใช้ขวานนะฮะนี่ตีไปตีไปขวาน attack อะไรอะ attack เก้าโอเคตีไปตีไปตีไปตายไปซะ ตายยัง ตายช้าจังอะตายตายไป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  เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ ฮะ อะไรแมลงเต่าทองเหรอ อะไรคล้ายๆแมลงสาบเลยวะนะ ตรงนี้เดี๋ยวมาดิดิมาดิดิมาดิมาดิ แล้วเมื่อไหร่มันจะตายอะ เรื่องมันเยอะจังวะ โอเคทุกคนตายแล้วอู้ โอเคได้กล่องมาอันนี้อาบิด้ามาดิอาบิด้า อาบิด้ามาดิเอามาเอามาดิมาดิมาดิ สู้ไม่ได้ดิโอ้กระจอกว่ะเฮ้ยโอ้โหแค่นั่งเรือก็กระจอกแล้วเหรอวะได้ตีแม่งตีแม่งให้ตายซะตายซะตายไปตายไป ไม่ตายทีวะ ตายยัง โอเคเรียบร้อยผมได้โอเคโอ้ของเพียบของเพียบของเพียบออกไปดิโอ้โหชาวบ้านอย่าขวางชาวบ้านออกไปออกไปก่อนตายตายเลยเหรออ้าว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจตนานะฮะอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นชุดเกราะนะฮะหก armor อันนี้เป็นหมวกบวกสาม armor นะฮะนี่บวกเท่าไหร่บวกสองบวกสี่บวกห้าบวกสองอันนี้อะไรกางเกงบวกห้า armor กางเกงเข้าไปดิอันนี้บวกสอง อันนี้บวกสี่ใช่ไหมบวกบวกหกโอ้บวกหกเลยเหรอผ้าคลุม อันนี้บวกสามฮะใส่เข้าไปดิ โอ้ โคตรเท่อะเอ้า อุ้ยเท่จัดโอ้โคตรเท่ทุกคนโคตรเท่อันนี้เป็นกล่องเปิดกล่องดิ ปึ๊บ อะไรต้องใช้ the อะไรอะต้องใช้ iron key ในการ open นี่ไง iron key มาสี่อันโอเค ปึ๊บเปิดกล่องอู้อุ้ยเพชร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 โอ้ ได้ปืนมาด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวนะอันนี้คอนอาบิด้าเท่าไหร่เจ็ด attack เหรอหก attack อันนี้เอาคอนอาบิด้ามาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเอาเรือมาฮะเดี๋ยวไป เดี๋ยวเราไปทำการผจญภัยกันฮะหลังจากที่แบบ <laughs> วุ่นวาย เยอะมากโอเคไปที่ผมมีเงินเท่าไหร่เนี่ยเงินอยู่ประมาณสามสิบเอ็ดบาทนะฮะอัพเฮ้ยอัพได้แล้วเหรอ อัพอะไรมันอัพมันอัพไงวะเดี๋ยวนะอัพเลือดอัพเลือดก่อนอัพเลือดก่อนโอเค คอมไบอัพอันนี้อัพไม่ได้แล้วโอเคโอเคตอนนี้ผมมีเลือดโอ้โหเลือดอยู่ประมาณ สาม stack กว่าๆเลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวนะคอนอาบิด้ามันใหญ่จังวะ คอนอาบิด้าโคตรใหญ่อะโอเคทีนี้มีไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วใช่ไหมโอเค เราไปทางตรงนู้นฮะทางทิศนู้นทิศนู้นที่ไหนก็ไม่รู้อะไปก่อน โอเคเดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่า อี พี นี้เราจะเจอเป็นอ่าอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอันนี้มันเวอะไรนะลืมชื่อที่มันอยู่ในภาคของชอปเปอร์ใช่ไหม ลืมชื่อไปแล้วจำไม่ได้ละ ตายไปตายไป แต่ผมโอ้แต่ เพิ่งเพิ่งนึกได้นะฮะบากี้อ่ะถ้าผม ถ้าตอนนั้นผมชนะบากี้ได้นะน่าจะได้ของดีนะฮะบากี้อุ้ยโอเค drop มาแล้วนะฮะได้อะไรมา เป็นวาโป เป็นวาโปนะฮะคืออะไรอ่ะสงสัยนิดนึงอันนี้คืออะไรเป็นหมวก เป็นหมวกเพิ่มสองสองเองเหรอโอ้โหไม่คุ้มอ่ะอันนี้เพิ่มสามนะฮะอันนี้เพิ่มอะไรอ่ะห้า armor นะฮะเป็นชุดเกราะ โอ้เป็นผ้าคลุมนะฮะโอเคอันนี้แต่อันนี้เพิ่มหกนะฮะอันนี้ก็ดีอันนี้ดีกว่าแหละนี่เก็บไว้แล้วกันโอ้ของโคตรดีนะฮะเอาเรือมาได้ไปจนภัยกันต่อแต่ตรงนู้นผมเห็นเป็นอะไรนะเมื่อกี้ ไม่มีอะไรเนาะ เฮ้ย เฮ้ยพลโทสโมเกอร์ พลโทสโมเกอร์ เดี๋ยวนะ จะได้ไปไหนวะเนี่ยวันเนี้ย ไม่ได้ไปไหนพีเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวนะพลโทสโมเกอร์เหรอ มันเห็นเราแต่ไกลเลยเฮ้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 ยโอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บอะไรวะนะเมื่อกี้ ผลผลควันเหรอขอผลขอขอขอผลได้ไหมล่ะมาขอผลหน่อยดิเอามาดิเอามา จะ drop ไหมมาดิขอหน่อย ปุ๊บ ตายตายยังไม่ตายทีวะ เริ่มเยอะจังวะตายไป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  ตายไปซะ โอ้ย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 อะไรวะน่ะโอ้ ผลอะไรวะน่ะเมื่อกี้ปุ๊บตายยังอ่ะไม่ตายทีวะ ปั๊บไม่ตายทีอ่ะ โหเลือดมันเยอะมาก เลือดมันเยอะมากเฮ้ยอะเจาะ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 โอ้ยไม่ตายมันไปไหนแล้วน่ะมานี่เฮ้ยหรือว่าผมต้องเคลือบฮาคิก่อนหรือเปล่าวะ ใช่ปะตีไม่ได้เลยอ่ะ มันตีไม่ตายสักทีแล้วเฮ้ยไอไปเด้ มันไม่ตายทุกคน เราเคลือบฮาคิก่อนเหรอไม่น่าใช่หรอกมั้งอย่าอย่าให้มันยำบากขนาดเลยตายไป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  โอ้ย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 แล้วก็พี่แล้วก็พี่ โอ้ยเออนั่นแหละพี่พี่ไปตีมันก่อนแป๊บนึงนะผมผมหิวผมหาอะไรกินก่อน เอามันตายแล้วเหรออู้ โอ้ยพี่โคตรโหดเลยพี่พี่โคตรโหดเลยพี่ พี่โหดมากพี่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 โอ้ย โอเคเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวไปดูของก่อนนะฮะของจาก drop จากพลโทสโมเกอร์จะได้อะไรดีไหมอะ โอเคของของของไหนดีได้อะไรมาอันนี้เป็นอะไรอะคีคีอะไรอะคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเป็นบวกสอง armor เองอะ อันนี้เป็น bullet โอเคเป็นกระสุนปืนนะฮะอันนี้เป็นอุ้ยกระสุนปืนเหรอจะว่าไปเดี๋ยวก็เอาปืนมาด้วยดีกว่านะฮะเอามาป้องกันตัวยิงระยะไกลอะไรอย่างงี้ลองยิงดิตัวอะไรอีกเนี่ยวาโป ยิงไป โอ้ยโดนยิงโดนด้วยนะฮะยิงยิงได้ไหมมันมีมันมี cooldown ด้วยนะฮะวาโป ยิง <laughs> ไปดีกว่า ไปไปไปจนภัยไปจนภัยไปตรงนู้นไปตรงนู้นแต่จะมืดอีกแล้วเนี่ยอะไรวะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยจะมืดอีกแล้ว โอเคทุกคนนะตอนนี้ผมผมพร้อมแล้วมา ตอนนี้ก็ชุดครบอาหารพร้อมไป อาวุธพร้อมฮะพร้อมรบกับผมไปฮะทำการเดินทางไปหาผลปีศาจครับไปฮะแต่ข้างหน้าเราไม่มีทหารเรือไม่มีอะไรโหดๆนะไม่มีนะ โอเคไปฮะเดินทางยังปลอดภัยฮะไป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 ไม่ต้องอยู่เอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะเก็บก่อน เฮ้ยโอ้โหมันตามมาตามเยอะจังวะโอ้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 ยโอ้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 โห โอ้อันอันตรายจัดมันยิง มันยิงกันใหญ่เลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวนะแต่นี่คืออะไรอ่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะโลอ๋อเป็นโลชาร์กเหรอ เนื้อเนื้อดิบเนื้อฉลามดิบครับผม เฮ้ย พลโทสโมเกอร์ ไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะพลโท เฮ้ยยู ทำอะไรตรงนั้นน่ะแล้วมันผมมันแล้วมันเหมือน มันเหมือนจะเล่นผมแล้วมันมันมันตั้งใจเล่นผมแล้วไปไปเดี๋ยวไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง มันตั้งใจเล่นผมแล้วว่าผมว่านะผลปีศาจอ่ะมันน่าจะหาได้จากสิ่งก่อสร้างว่ะไม่น่าหาได้จากพวก เอ็น พี ซี หรอกน่าจะหาได้จากสิ่งก่อสร้างนะฮะเดี๋ยวเราไป หาแบบ ฐานทัพอะไรพวกนี้ดีกว่า ฐานฐานฐานทัพเรือฐานทัพอะไรพวกนี้อ่ะสิ่งก่อสร้างที่มันมีแบบดีๆนะฮะ นี่น้องคือตัวอะไรอ่ะ แมลงเต่าทองเหรอ มันคือตัวอะไรทุกคนสงสัยมานานแล้วเนี่ย แต่ตะ นั่นเป็นแค่แมลงธรรมดานะ ตายแล้วฮะไม่ drop อะไรด้วย แค่เป็นแค่แมลงธรรมดาตัวประกอบงงๆหมู่บ้านเจอแล้วฮะที่นี่มีเฮ้ย อะไรอ่ะสิ่งก่อสร้างใช่ไหม เป็นอะไรป้อมโจรเหรอ น่าจะเป็นรังโจรนะฮะเดี๋ยวนะ ว่าแต่แถวนี้มีของดีไหมเนี่ยอุ้ย เผ่ามนุษย์เงือกเหรอ เป็นมนุษย์เงือกใช่ไหมเดี๋ยวนะเรือผมไปไหนอันนี้ไงเรือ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  มาดิมาดินั่งไปดิโอเคเป็น เผ่ามนุษย์เงือกใช่ไหมอ่ะใช่แหละมั้ง เออใช่แหละตายไปจ้าเฮ้ยไม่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  เฮ้ย นั่นมันเจ็ดเทพโจรสลัดทาฟาก้าดีลอครับผม ทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอ เดี๋ยวนะขอเคลียร์ไก่นี่ก่อนโอเคเรียบร้อยผมเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เอาไปนี่มันของฉันเอาไปเดี๋ยวนะ ทุกคนทาฟาดีทาฟาก้าดีลอครับผมดีวอเตอร์ลอเดี๋ยวนะ มันมันเล่นมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยว เป็นพันเป็นพันธมิตรกันไม่ได้เหรอมันต้องสู้กันด้วยไม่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 เข้าใจอ่ะมาดิมาดิ ขอผลปีศาจได้ไหมล่ะเฮ้ยมันถืออุ้ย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 อะไรอ่ะมันใช้โซมันใช้โซ มันมันใช้ผลปีศาจเดี๋ยวผมผมลอยโอ๊ยเจ็บโอ้อันตรายป่ะ เดี๋ยวนะมันถือดาบเอ็นมาด้วยเหรอเดี๋ยวนะไม่ใช่ละเดี๋ยวโอ้ยมันยกผม มันยกผมยกยกเอายกเอายกเอาเลยว่ะเดี๋ยวนะโอ้โอเคโอเค อันตรายเดี๋ยวนะอ้าวว้าวว้าวทุกคนมันมีดาบเอ็นมา ใช่ปะน่าดาบดาบเอ็นมะใช่ปะน่าน่าจะใช่อ่ะมันแปลกๆเดี๋ยวนะผมผมจะผมผมจะตายผมผมจะตายไม่ได้บ้านอยู่ไกลด้วยเดี๋ยวนะ อุ้ยมันใช้มันมันใช้มันใช้ผลพลังมันมันใช้พลังมันอย่าอย่าอย่าเข้าไปใกล้มันอย่าเข้าไปใกล้มัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่า อุ้ยโคตรเจ๋งอ่ะเป็นท่าของดาบเอ็นมะเหรอเมื่อไหร่มันจะตายอ่ะ ตายไป ตอนนี้โอ้โหหมดแล้วด้วยอะฮะตอนนี้ไม่มีแล้วกระสุนหมดแล้วด้วยผมจะเข้าไปสู้ยังไงอะถังน้ำผมต้องใช้ถังน้ำด้วยนะฮะไม่งั้นไม่ไหวอะมัน ถ้าผมเข้าไปผมตายแน่ๆอะลองดู มาดิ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 โอ้ยมันยกมันยกแล้ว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 เดี๋ยวขึ้นนี่ก่อนขึ้นนี่ก่อน มาดิมาดิมาดิถอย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 อ้ายมันยกโอเคตอนนี้เหมือนจะกลางคืนแล้วนะฮะตอนนี้ผมเผามิงผมเริ่มนี่ละ มาดิมาดิโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเรือแตกเรือแตกตายตายแล้วเวรแล้วเวรแล้วเวรแล้วเรือแตกเดี๋ยวนะนี่ไงเรือ มันมาแล้วตัวตัวมันมาแล้ววางเรือไว้ซะมาดิ แล้วแล้วใครมานั่งเนี่ย โอ้ยมันยิงผม เดี๋ยวนั้นแต่ก่อนอื่นเราขอแวะสำรวจหมู่บ้านก่อนแล้วกันถ้าฟาก้าเรามาอึดเกินไปอ่ะมันแบบอึดอึดแบบอึดมากๆอ่ะแล้วคือพลังแบบมัน skill พลังมันโกงด้วยนะฮะเฮ้ย โอ้โอ้นั่นมันเป็น อุ้ยมารินฟอร์ดใช่ไหมไม่ไม่ใช่เป็นฐานฐานทัพของไอ้พวกทหารเรือนะฮะ โอ้ยโอ้โหมันยิง มันยิงไม่หยุดเลยอะมันยิงแบบเอ้ยจะพูดยังไงดีวะ โอ้ยมันโอ้ยโอ้โหรอมารอมาเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่มีเรือสำรองด้วยนะฮะตอนนี้เสียดายอะเดี๋ยวนะผมต้องเอาเรือคืน ต้องเอาเรือคืนด่วนๆฮะ ปึ๊บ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 เอาเรือเอาเรือเอาเอา ไอ้มันลำบากจังอะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมามันตามมาด้วยอะเอ้ยอย่าตามมา ขอโทษครับพี่ไม่ทำแล้วครับพี่ไม่ยุ่งแล้วครับพี่ขอโทษครับพี่ไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้ว พี่อย่าทำผมเลยพี่ผมขอร้องพี่อย่าทำผมผมโอเคหยุดตรงนั้นแหละ โหอันตรายจัดนะฮะรอ เดี๋ยวค่อยมาแก้มือเดี๋ยวค่อยมาแก้มือเดี๋ยวขอฟาร์มของก่อนไม่ไหวว่ะ ตรงตรงนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อเป็นเป็นรังโจรฮะตรงนี้ เดี๋ยวข้างในน่าจะมีของอยู่นะฮะตอนนี้อัพผมอัพอะไรได้บ้างเนี่ยอัพโอเคอัพพลังมาฮะโอเคโอเคสามสองหนึ่งปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวนะมีของมาเนี่ยขึ้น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 มันขึ้นมาได้ปะโอเคมันขึ้นมาไม่ได้ฮะสวยงามเดี๋ยวนะข้างบนนี้อุ้ยมีกล่องโอเค เปิดขึ้นมาได้ gunpowder แล้วก็ได้เงินมาด้วย ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ โผล่มาเสียเปล่าว่ะแต่ว่าตรงนู้นน่าจะมีของดีนะฮะจากที่เห็นเห็นไหม แล้วก็มีตรงนู้นด้วยนะฮะเป็นสิ่งก่อสร้างแปลกๆเอาเป็นว่าเดี๋ยว ยังไงเดียเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะเออเดี๋ยวค่อยไปถมถล่มฐานทัพเรือคลิปหน้าแล้วกันนะ อี พี ที่ผมเหนื่อยละ <laughs> ความเจ็บคอตอนเนี้ย อี พี แบบเหนื่อยจะจัดแล้วฮะตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วอะคือแบบมันเยอะจัดนะฮะโอเคเดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกผมนะสวัสดีครับที่หน้าบ๊ายบายเย้